ครับ ไปเดินขบวนไม่ได้ครับประชาชนชาวกัมพูชาไปเดินขบวนไอ้ฮุนเซนมันบ้า มันตั้งกองกำลังอารักขามาตั้งกี่หมื่นคน นะครับ คนเดียวที่พอจะรับมือฮุนเซนได้คือท่านเตียบัน นะครับแล้วประชาชนก็ถือ หางมาทางท่านข้างท่านเตียบันนะครับ ตอนนี้เตียบัน มีลูกชายเป็นรัฐมนตรีกลาโหมทหารส่วนหนึ่งก็ ขึ้นตรงกับท่านเตียบัน กับลูกท่านเตียบัน แต่ขึ้นตรงจริงๆเลยกับฮุนเซนคือไอ้กองกำลังที่แม่นตั้งเข้ามาและคัดเลือกมาเป็นคอยคุ้มกะลาหัวมัน นะครับ ไม่รู้ ทหารไทยคุยเลยครับเดี๋ยวกูช่วยมึง มึงไปฟาดมันเลยเดี๋ยวกูช่วยมึงแล้วกูไม่ยึดดินแดนมึงหรอกกูกลับ กูกลับเลย คืบเดียวก็ไม่เอาศอกเดียวก็ไม่เอานะครับ ให้มันนอนไม่หลับมั่ง นะครับ มึงก็เหลือสองคนพ่อลูก เครือญาติมึงที่ตั้งน่ะ นะครับ มันรู้ภาษาไทยอยู่แล้วก็มาอาศัยแผ่นดินไทยซุกหัวอยู่อะทำไมมันจะไม่รู้ภาษาไทยล่ะเราพูดนี่มันก็รู้หมด นะครับ มันก็รู้หมดอะ โอ้ไอ้นี่ก็ถามจังอาร์ตโอรสคือใครครับ ประเทศชาติเขาจะแย่กันอยู่แล้วมึงยังไปถามไอ้ขี้พืชถึกถัง อยู่อีกเลย นะครับ <laughs> โอ้ยเขาพูดกันโน้นถึงไทยกับกัมพูชาจะลบกันอยู่แล้วซีรีส์เจ็ดคืออย่างนี้ลูก พวกอายุเจ็ดสิบไง พวกอายุเจ็ดสิบ ซีรีส์เจ็ดเขาเรียก <laughs> พวกผมเรียกซีรีส์เจ็ด ใกล้ตายแล้ว ซีรีส์แปดนี่ก็ แทบจะเดินไม่ไหวแล้วพอขึ้นซีรีส์เก้านี่แม่น ต้องนั่งรถเข็นไม่นั้นก็นอนอยู่บ้านแล้วนะครับ ซีรีส์เจ็ดเดี๋ยวท่านงงนะครับ ซีรีส์เจ็ดซีรีส์แปดนะครับพูนเซนแม่นเจ็ดสิบกว่าผมก็เจ็ดสิบมาเนี่ยเขาเรียกว่าซีรีส์เจ็ดนะครับ ไอ้พวกนี้ พวกอายุประมาณเนี้ยมันถึงจะอ่านเกมกันออกไปให้เด็กๆอ่านเกมคนอายุเท่านี้ไม่ไม่ไม่ออกแล้วครับไม่ออกแล้วครับ สิ่งที่มันกลัวมันจะพูดมา ว่ามันจะทำเพราะมันกลัวเราจะทำไงนะครับ เรื่องเรื่องไม่มีอะไรครับแม่นต้องการให้เปิดด่าน นะครับเปิดด่าน ต้องการให้เปิดด่านให้บ่อนได้เปิดเหมือนเดิม เรามาดีกันนะ ใช้เน็ตใช้ไฟเหมือนเดิมเขาจะได้มีรายได้จากบ่อนการพนันจากไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวก เว็บพนันต่างๆอันนี้เป็นรายได้หลักเขาอะ อันนั้นเป็นรายได้หลักเขาอะนะครับ แต่ที่มันมาแย่เราเนี่ย เอาทหารเริ่มมากวนตีนแย่เนี่ยมันไม่ได้คิดจะรบจริงๆหรอกครับ มันมาแย่หน่อยเพื่อให้เกิดประเด็น แล้วเดี๋ยวพอเราพูดคุยกัน ก็ตกลง ถ้าเราไหวไม่ทันทหารไหวไม่ทันก็ตกลงกันไปขึ้นศาลโลกขึ้นศาลโลกก็จะแบ่งพื้นที่ให้เป็นกัมพูชาไปและแม่นแบ่งยาวกันไปถึงในทะเลโน่นนะครับ ไอ้แผนขี้ไก่อย่างนี้ใครก็รู้ทหารเขาก็รู้ นะครับทหารเขาก็รู้ บกเรืออากาศเขารวมตัวกันเหนียวแน่น นะครับ ตำรวจก็ต้องร่วมกับเขาอยู่แล้วเพราะตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยกำลังพลก็หลายหมื่นคนขึ้นยุทธการกับฝ่ายทหารอยู่แล้ว นะครับ ตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ดูแลความสงบภายในไป ตัวรัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลก็ดูแลความสงบภายในไป เพราะมีกำลังอสอีกหลายหมื่นคนนะครับ เราต้องช่วยกันแต่ผมปลื้มใจนะคนไทยยังไม่ออกมาด่ากันเลยนะ นะครับยังไม่มาตีลวนไม่ออกมาด่าพวกเรากันเองนะครับ ขอบคุณ น้ำใจคนไทยเวลามีภัยเข้ามาถึงบ้านถึงเมืองต้องอย่างนี้ และเรื่องนี้มันไม่จบหรอกครับ และเป็นที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับ เจ้าฟ้าหญิงทรงพระราชทาน เงินเดือน ให้แก่กองทัพภาคที่สอง เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรี พระราชทานเงินเดือน ท่านองคมนตรี ตัวแทนขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงไปตรวจเยี่ยมกำลังทหารขวัญกำลังใจของทหารนี่เต็มร้อย ใช้คำว่าเต็มร้อยนะครับเต็มร้อย นะครับ เราช่วยกันครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่เอา ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ เอาไป ช่วยพี่น้องทหารหาญนะครับจะเป็นกางเกงในนะครับกางเกงใน ถุงเท้า นี่ทหารใช้ครับ ผงซักฟอกกาแฟ บุหรี่ นะครับผงซักฟอกกาแฟบุหรี่ เอาไปบริจาคได้ครับ ไอ้โดรนใช่ไหม โดรน โดรนที่ทหารเขมรบอกจับได้ผมว่าแม่นสั่งซื้อโดรนลาซาด้ามาราคาพันบาทและลองหัดเล่นไม่เป็นฮะ ลองหัดเล่นแม่นเล่นไม่เป็นยังบังคับไม่เป็นนะฮะแล้วก็หล่น พอหล่นเสียเข้า ก็เลยสร้างเรื่องว่าโอ้เป็นโดรนของทหารไทยบินข้ามไปโอ้โหไอ้ขี้พืช โดรนทหารไทย ถ้าเขาจะใช้นะดีกว่านั้นเยอะ นะครับ โดรนทหารไทยถ้าเขาจะใช้ ผมไม่พูด ผมไม่พูดดีกว่านะเดี๋ยวมึงรู้แล้วมึงจะนอนไม่หลับแล้วเป็นโรคประสาทนะครับ เขารู้จุดคุณหมดแล้ว เขารู้จุดหมดแล้ว รู้จุดว่าจุดจอดรถ อาวุธของคุณปืนใหญ่อยู่ตรงไหนกองกำลังอยู่ตรงไหนรู้ นะครับทหารเรา มีศักยภาพ นะครับมีศักยภาพใช้คำว่ามีศักยภาพ ผมเองเป็นแค่ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ผมยังรู้เลยว่าไอ้ตัวแก๊งใหญ่ๆคนในเครือข่ายเคลื่อนไหวอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังรู้เลยครับ ยังรู้เลยนะครับยังรู้เลยนะครับทหารเขาเหนือกว่าผม ทหารเขาเหนือกว่าผมนะครับ พวกเรา ประชาชนคนไทยไม่ต้องไปเครียดครับ รบกันยังไงเราก็ชนะมันล้านเปอร์เซ็นต์ รบกันยังไงเราก็ชนะมันล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่กระทบกระเทือนถึง พื้นที่ภายในแล้วครับเราก็คอยส่งอาหารเสริมเป็นกำลังใจเสริมให้ทหารแนวหน้ามันจะเดือดร้อนประชาชนบริเวณแนวชายแดนหน่อยซึ่งหลุมหลบภัยอะไรทางเรานี้ก็ทำเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีอนุทินไปตรวจตรงนี้ดีกว่านะครับ เกณฑ์อสไปนะครับ เกณฑ์ชลบไปอะไรไปไปทำหลุมหลบภัยบังเกอร์พร้อม ให้กับชาวบ้านจะดีนะฮะท่านท่านอนุทินนะฮะท่านอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับคือรัฐมนตรีมหาดไทยจะ ไปตรวจเยี่ยมหลุมหลบภัยบังเกอร์เนี่ยโอ้โห ข้างล่างแม่งจะรีบทำกันครับ จะรีบทำ นะครับ รบเราชนะล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้คำว่าชนะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วผมจะบอกว่าปะทะกันเที่ยวนี้ย่อยยับ เขมรย่อยยับเลย ไม่ใช่ทหารเขา นั่นอาวุธยุทธภัณฑ์เขาสู้เราไม่ได้จริงๆนะครับเขาสู้เราไม่ได้จิตใจทหารเขมรเขาก็ฮึกเหิมอ๋อไม่ฮึกเหิมครับเขาถูกบังคับมา เขาถูกบังคับมาจิตใจหนึ่งจิตใจเขาไม่ฮึกเหิม นะครับ แต่ถามว่าคนเป็นทหารมันสู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่เขาคิดว่ามันจะเหมือนปีห้าสี่ไง ปะทะกันป๊อแปะป๊อแปะแถวแนวชายแดนอย่างนั้นนะครับดวลกันได้ปืนใหญ่อะไรอย่างนั้นเที่ยวนี้มึงจะเจอจุกจุก มึงจะเจอจุกจุกนะครับแต่ผมก็ พูดไปในฐานะผมเป็นรุ่นพี่ โน่นต้องฟาดโน่นฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตโน่น ถ้าสองคนนั้นบิงโกจบ สงครามจบ นะครับสงครามจบ เหมือนอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเขาจะฟาดเนี่ยเขาฟาด เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ แต่ประเทศเราได้เปรียบครับ หนึ่งเขาไม่มีศักยภาพจะมาฟาด นายกเราได้ แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ของเขาเนี่ยถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตจบเนี่ยจบเลย แต่ของเราเนี่ยท่าน ท่านนายกเรา เขาจัดการได้มันมีตัวขึ้นมาแทนเยอะแยะเลย นะครับ เยอะแยะเลยมันไม่จบ แต่ของคุณน่ะจบ นะครับเปิดหน้ามาอย่างเงี้ย คุณน่ะจบเราไม่จบนะครับ ปล่อยมันเถอะมาเนี่ย ไอ้ที่ เชียร์ฮุนเซนโพสต์รัวๆเลยใช้ <laughs> ไอ้ห่ามึงยังทำงานอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า นะฮะ เรานี่ไม่ต้องไปตกใจนะ คือ ไม่ได้เดือดร้อนเลยมาตรการอะไรที่เขาออกมาเนี่ยเราไม่ได้เดือดร้อนเลยนะครับ แต่ว่า ไอ้ฮุนเซนมันจะสร้างความเดือดร้อนไง มันเปิดด่าน เก้าโมงเช้า ปล่อยให้คนไหลไปไหลไปคนไทยขนไปจะขน ผลมงผลไม้ไปส่งกัมพูชาไปส่งเวียดนาม คนกัมพูชาก็เฮเอารถเข้ามาจะมาขนของกลับไปใช้ไปขาย แม่นถึงสิบโมงเปิดชั่วโมงกว่ามันปิดเลยมันกักคนไทยอยู่ในโน้นกักคนเขมรอยู่อย่างเงี้ย โอ้ ท่านว่าฮุนเซนมันกวนตีนไหมเล่า มึงปิดมึงก็แน่จริงปิดไปเลย ปิดไปเลย นะครับปิดไปเลย ไอ้ห่ามาเห่าอยู่ทำไม นะ เดี๋ยวนะคำถามมันค้าง <laughs> ครับ ผมโมโหฮุนเซนจริงๆนะครับ วุ่นวายบ้านเมืองวุ่นวายทุกวันเนี่ยก็เพราะ ไอ้ห่า เออ เดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้คำถามพอมันมามันวิ่งพุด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 ผมอ่านไม่ทันเลย นะครับ อ่านไม่ทันดมยาดมก่อนเว้ย ดูได้คำถามช่องเดียวเลยเสร็จแล้วมันค้างค้างแล้วไหลมามันเหมือนเขื่อนน่ะ มันเหมือนมันไปกั้นเขาไว้ไม่รู้เวลาจะมานี่มาเป็นพันคำถามเลยนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี นะครับ <laughs> คุณเซนกับผมก็พอกันเลยครับ ด่ามากแม่เดี๋ยวความดันขึ้นนะครับมึงมียาดมหรือเปล่าคุณเซน มึงมียาดมเปล่าไม่มียาดมระวังนะมึงแดกแต่เหล้าแดกแต่เบียร์นะเห็นคลิปออกมานี่เห็น ภาพแต่ผมมองว่าผมยังแข็งแรงกว่าคุณเซนนะ นะครับผมมองว่าผมยังแข็งแรงกว่านะ นะครับ <laughs> อ๋อเขาเรียกไอ้วุ้นเส้นใช่ไหม อืมไอ้วุ้นเส้นอืม เดี๋ยวมันไม่รู้นะมันปัญญานิ่มอยู่นะไปว่าวุ้นเส้นนะนะครับ ผมห้อยพระอะไรไม่ห้อยพระเลยครับมาเนี่ยผมใช้พระติดมีดครับ พระติดมีดยี่ห้าพุทธศตวรรษเนี่ยติดมีดอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับเนี่ย เหน็บตรงไหนก็ได้คล้องคอมัน รำคาญครับ ทำอย่างนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะผมไม่ใช่อยากจะมาขัดนะ มีพระ ท่านหนึ่งอ่ะ พระที่ว่า เอาตำรวจไปเข้าแถวแล้วก็ให้ของขลังแล้วก็ไป ทำท่าฟันมืออย่างเงี้ยนะครับ ตำรวจมั่งทหารมั่ง แม่ ส่วนตัวผมไม่เชื่อนะ ส่วนตัวผมไม่เชื่อนะ นะครับส่วนตัวผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อคือ มันเอามาโชว์ไม่ได้ผมจะบอกท่านนะครับ มีดเหน็บเนี่ยมันมีท้อง มันจะมีคมอยู่ตรงนี้ อีตรงเนี้ยเขาจะลบคมหมดเลย ลบคมหมดครับ ลบคมหมดแต่ที่เขาเอาไม้อะไรมา กระดาษมาหรือไม้มาทำเป็นเชือดโชว์เนี่ย มันจะเหลือคมอยู่อีตรง ท้องเว้านิดหนึ่งอ่ะจะเหลือคมอยู่นิดเดียวครับ นะครับ เหลือคมนิดเดียวนะครับ เหลือคมนิดเดียวตรงนั้นเวลาเอามาโชว์ก็ฟืด คนก็คิดว่าคมคมมันมีนิดเดียวครับตรงตรงท้องเนี่ย ส่วนข้างหน้านี่ไม่มีหมดไม่มีคม แล้วก็ทำเป็นฟันโชว์ชึกชึกไอ้ห่า ผมไม่ได้เดือดร้อนกับพระหรอกนะ แต่เดือดร้อนกับตำรวจมึงแต่งเครื่องแบบ คุณแต่งเครื่องแบบแบบนั้นเนี่ยคุณยังโง่ไปให้เขาหลอกอีกเหรอ ไม่รู้ระดับไหนพาลูกน้องไปนะครับ แม่เราเป็นตำรวจ มึงจับพิรุธไม่ได้เหรอ นะครับ ผม ว่าพระภิกษุองค์นี้อย่าทำอย่างนี้อีกเลย มันหลอก ชาวบ้านเขา นะครับท่านจะไปแจกของขวัญแจกพระที่ท่านปลูกเสกให้ตำรวจทหารอันเนี้ยผมชื่นชม นะแต่ท่านอย่าไปทำเป็นฟันหลอกโชว์อย่างเงี้ยไอ้ฮะ มันพวกเล่นกล ปกติพวกหมอสักยันต์เนี่ยเขาจะทำนะครับสักยันต์เสร็จก็จะตึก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  มันจะใช้เชิงแค่ตรงนี้ครับมันจะใช้มีดเหน็บ นะครับใช้มีดเหน็บ นะครับใช้มีดเหน็บ อีกอันใช้ขวาน ขวานเนี่ย ตรง ตรงคมขวานใหญ่ๆเนี่ยจะไม่มีคมมันจะลบคมหมดครับ และมันจะเหลือคมเขาไว้ตรงข้างล่าง ตรงปลายข้างล่างแล้วเวลาดันหนังหรือดันกระดาษทำเป็นดันอืดไปมันใช้ชั้นเชิงฟืดขาดแต่เวลาฟันปึ๊กปึ๊กปึ๊กไม่ขาดหรอกครับ ไม่เข้าหรอกครับ ถ้าท่านว่าผมไปกล่าวหาท่านท่านนัดผมมาได้ไหมครับผมจะไปลอง ผมจะไปลองตัวท่าน นะครับ ไม่ต้องเอามีดหมอผมแล้วครับ แล้วผมไม่ใช้คาถาด้วยไม่ใช้คาถาอาคมเนี่ย จะขอเอาเข็มจิ้ม จะขอเอาเข็มจิ้มว่าเข้าเปล่า นะครับเอาเข็มจิ้มปึ๊กเข้าไปนะแล้วก็ลองเอาใบมีดโกนกรีดเลยมีดโกนใบมีดโกนยินเหล็กเนี่ยกรีดท่านดูที่ว่าเข้าไหม ผมไม่ได้ว่าท่านแต่เลิกทำวิธีอย่างนี้เถอะแต่ที่โมโห ขึ้นมาเนี่ยคือแม่ตำรวจแต่งเครื่องแบบเต็มยศเลยนะเว้ย ไปเข้าแถวให้ ปัญญานิ่มเหลือเกินเลยไอ้หนูเอ้ยมึง โอ้โหหนูปัญญานิ่มมากลูก ไอ้ตัวผู้กำกับโรงพักนั้นมึงก็ไม่ตรวจสอบหน่อยเลยว่าเอามีดหลวงพ่อมาตรวจสอบหน่อย นะครับ ตรวจสอบแล้วจะจับข้อหา ถ้า ได้รับเงินถวายไปด้วยนะ ก็ไม่อยากจะรุนแรงอย่างนั้นนะฮะ แต่ดูแล้วแม่มันหลอกแล้วมึงก็ ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยตำรวจ แต่งเครื่องแบบแล้วยังไปให้เขาหลอก อีก ไม่เข้าท่าเลย ไม่เข้าท่าเลย นะครับ อย่าไปให้เขาหลอกสิลูกเอ้ยเราเป็นตำรวจ ถ้ามึงไปส่วนตัวไม่แต่งเครื่องแบบกูก็ไม่ว่ามึงหรอกนี่ไปหน้าโรงพักเรียกตำรวจเข้าแถวเลย นะครับแล้วก็ให้เขามาโชว์ทำเป็นฟันโชว์ไม่เข้า มาให้พี่เรวัตไปลองไหม นะ